โรงเรียนวัดดอนขมิ้น ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลดอนขมิ้น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 75 คน ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 13 คน โรงเรียนวัดดอนขมิ้น ได้นำนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการมาเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกช่วงวัย ได้รับการพัฒนาในทุกมิติ พัฒนาผู้เรียนไปสู่เป้าหมายของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ คำนึงถึงชาติ ศาสนา ศิลปะ ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม กีฬา ความปลอดภัย ความมีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา มีสมรรถนะที่สำคัญจำเป็นสำหรับโลกยุคใหม่ มีความรอบรู้ควบคู่คุณธรรม โดยยึดหลักศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชม โรงเรียนวัดดอนขมิ้น ของพวกเราชาวฟ้าเหลืองกันค่ะ โรงเรียนวัดดอนขมิ้น ใช้นวัตกรรมในการบริหารโดย DM 5 Co 4 Happy E Duty Worker การมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ กระจายหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานของโรงเรียนในด้านต่างๆ M Morality บุคลากรประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรม มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ภายใต้ Cooperation ความร่วมมือ Co1 Co-brainstorm ร่วมระดมความคิด วิธีการแก้ปัญหา ร่วมกันวางโครงการ ติดตาม ตรวจสอบ เพื่อให้โครงการสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ Co2 Co-working ร่วมทำ ทุกฝ่ายร่วมกันทำงาน ปฏิบัติงานตามหน้าที่เต็มกำลังความสามารถ Co3 Co-decision ร่วมตัดสินใจ โดยร่วมกันเลือกแนวทาง วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุด โดยการระดมความคิดผ่านกระบวนการ PLC Co4 Co-development ร่วมพัฒนาส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกของผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน Co5 Co-admiration ร่วมชื่นชม โดยผู้บริหารครู บุคลากร นักเรียน กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ร่วมชื่นชมความสำเร็จที่เกิดขึ้น สถานที่แห่งความสุข ห้องเรียนแห่งความสุข บุคลากรมีความสุข การบริหารมีความสุข นำไปสู่โรงเรียนวัดดอนขมิ้น โรงเรียนแห่งความสุข 8 1 Happy Place สถานที่แห่งความสุข โรงเรียนวัดดอนขมิ้น มีการพัฒนาปรับปรุง สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาด สวยงาม และปลอดภัย มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยภายในห้องเรียนมีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนที่สะอาด สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย ส่งเสริม และสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ภายนอกห้องเรียน โรงเรียนวัดดอนขมิ้น มีแหล่งเรียนรู้และภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น ปลอดภัย ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข 8 2 Happy Class ห้องเรียนแห่งความสุข โดยเน้นให้ผู้เรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีความพร้อมในการเรียนรู้ เรียนรู้ได้อย่างมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพที่ดี เช่น การดื่มนม การออกกำลังกายหน้าเสาธง ความสำเร็จที่เกิดจากผู้เรียน ได้แก่การเข้าร่วมประกวดแข่งขันกิจกรรมต่างๆ สร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเอง และนำชื่อเสียงให้กับโรงเรียน 8 3 Happy Personnel บุคลากรมีความสุข คณะครูทุกท่านมีจิตวิญญาณความเป็นครู มีความรัก และเมตตาต่อผู้เรียน จัดการเรียนการสอนอย่างเต็มความสามารถ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นกิจกรรมการสอนรูปแบบ Active Learning กระตุ้นให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ ได้ลงมือปฏิบัติ และใช้สื่อที่หลากหลาย ครูมีบุคลิกภาพและมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รู้รับวัฒนธรรม แต่งกายเหมาะสมกับกาลเทศะ และโอกาสต่างๆ ซึ่งสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียนและผู้อื่น มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ครูได้รับการยอมรับจากผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ และบุคคลทั่วไป อาทิเช่น รางวัลครูผู้มีผลงานดีเด่น 8 4 Happy Administration การบริหารมีความสุข การบริหารงานของโรงเรียนวัดดอนขมิ้น โดยผู้บริหารจะส่งเสริมและสนับสนุนคณะครู บุคลากร นักเรียน รวมถึงชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา ส่งผลให้เกิดความสุขขึ้นภายในโรงเรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข บุคลากรมีความสุขในการทำงาน และโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป และนี่คือ เรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ภายในโรงเรียนวัดดอนขมิ้นของพวกเราชาวฟ้าเหลืองค่ะ